เจ็บปวดเมื่อยตึงเสียวข้อแป๊บเดียวยืดเหยียดดึงดัด สับเส้นผ่อนคลายยิ่งนั่งมาทำความรู้จักนวดตอกเส้นสีไพร นวดตอกเส้นสีไพรแม่สายเชียงราย ทางเข้าซอยการไฟฟ้านะฮะเข้ามาประมาณ สามร้อย เมตร อยู่ตรงข้ามบ้านเดเรนิว เราเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เก้านาฬิกาจนถึง สองทุ่มนะครับท่านใดมีอาการเจ็บปวดเมื่อยตึงชาทั่วร่างกายไม่ว่าจะเป็นปวดหัวไมเกรน คอบ่าไหล่ตึงออฟฟิศซินโดรมปวดหลังปวดไหล่ปวดเข่าปวดเข่าปวดแข้งปวดขารองช้ำเจ็บฝ่าเท้าปวดเอวนะกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อสะโพกร้าวลงถึงขา เชิญเข้ามารับบริการได้เลยนะฮะเพียงแค่เคาะตอกนวดเหยียบดัดตัดดึงเจ็ดขั้นตอน แล้วอาการทั้งหลายทั้งปวงที่คุณเป็นมานานแรมนับปีนะครับ ก็จะมาละลายหายไปด้วยศาสตร์นวดตอกเส้นสีไพรเชิญท้ายพิสูจน์ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ดีขึ้นไม่เอาค่าครูสักบาท ไม่เอาค่าบริการสักบาทนะครับนวดตอกเส้นสีไพรยินดีต้อนรับครับ